สวัสดีครับญาติชาวไทยที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมดีใจมากครับ คือผม ค้นหามาตลอดว่าทำยังไงนะชีวิตของฉันเองถึงจะดีขึ้นพวกพ้องของเรานะครับ ประเทศไทยที่เรารัก สังคมโลกนะครับถึงจะเริ่มนะครับเริ่มลดในสิ่งที่เสียแล้วก็เพิ่มพูนในสิ่งที่ดียิ่งขึ้น ผมก็ค้นหามาตามลำดับนั่นแหละนะครับแล้วก็มีการค้นพบมาตามลำดับแล้ววันนี้ครับวันที่27มิถุนายน2565ผมก็ค้นพบแล้วครับสิ่งที่จะเป็นจุดพลิกหรือจุดเปลี่ยนครับผมดีใจที่จะมาบอกญาติมันเป็นเหมือนการทำบุญครับ ผมจะนำเสนอเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนแรกเนี่ย จะเป็นการอธิบายสิ่งที่ผมลองในวันที่27นี้แหละ เพื่อที่จะให้ญาติไปลองแล้วก็ดูว่าจะค้นพบได้แบบเดียวกับที่ผม ค้นพบไหมนะครับก็จะขอคุยแบบสบายๆนะครับ คือถ้าเป็นไปได้อะผมอยากให้ญาติเนี่ยไปดูวิดีโอขั้นอื่นๆมาก่อนเพราะว่ามันเป็นความภูมิใจครับ เวลาที่เราค้นพบอะไรบางอย่างที่มันยอดเยี่ยมจริงๆถามว่าดามพูดมาทั้งหมดนี้เพื่ออะไรพี่ๆน้องๆครับนึกภาพสิครับการที่เราเนี่ยเป็นคนไทยแล้วได้อยู่ท่ามกลางคนไทยที่มีการพัฒนาแบบเป็นคนเก่งด้วย เป็นคนดีด้วยเป็นคนใจบุญด้วยเราได้อยู่ท่ามกลางสังคมแบบนั้นเนี่ย ชีวิตเราจะดีขึ้นได้ง่ายไหมเรามีความภูมิใจไหมที่ ประเทศไทยของเราเนี่ย จะดียิ่งขึ้น จึงไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่ผมจะบอกวิดีโอขั้นที่51 54 57เนี่ย แบบ ไปเรื่อยๆเพราะว่าผมอยากให้ญาติเนี่ย ค้นพบด้วยตนเองก่อนเพราะการค้นพบด้วยตนเองเนี่ย มันคือการที่เราทำอะไรได้ด้วยตนเองมันจะภูมิใจครับผมอยากให้ญาติเนี่ยภูมิใจก่อนมันเหมือนกับเด็กที่เรียนเก่งได้จากการคิดค้นพยายามด้วยตนเองกับเด็กที่เรียนเก่งจากการที่ไปติวอาจารย์หาข้อสอบดีๆมาให้ทำจากนั้นเนี่ย ก็ไปทำข้อสอบได้ ใครมันจะภูมิใจมากกว่ากันครับก็ถ้าเป็นไปได้อยากให้ย้อน กลับไปดูขั้นอื่นๆมาก่อนนะครับเป็นการประหยัดเวลาครับผมเองเนี่ยค้นหาอะไรบางอย่างด้วยความไม่รู้เนี่ย มาเป็นเวลาเกิน30ปีครับวันหนึ่งผมก็จะตายไปที่ผมมาบอกวิดีโอทั้งหมดนะครับ1เพื่อทำบุญครับ2เพื่อให้เป็นมรดกครับ อย่างญาติชาวไทยพิจารณาดูนะครับว่ามรดกยังไงเพราะจริงๆแล้วเนี่ยผมบอกในขั้นอื่นๆไว้หมดแล้ว การลองในวันที่27ของผมนะครับมิถุนายน2565ก็คือการที่ไม่คิดมากครับ ไปทำอยู่2อย่างให้ได้ก่อน ก็คือการมีใจดีๆที่ดียิ่งขึ้นจากนั้นไปอยากทำในสิ่งดีๆคืออยากทำเนี่ยผมทำเครื่องหมายคำถามไว้เพราะว่าคือมันไม่ใช่แค่การทำอย่างเดียวมันคือการลุยนะครับการลุยประกอบไปด้วยการเรียนรู้ฝึกสร้างก็คือเราจะทำอะไรสักอย่างจากนั้นการที่เราอยู่เล่นเสพด้วยคือการที่เรามุ่งมั่นทำบุญด้วยคือการที่เราพัฒนาปัญญาด้วยนี่คือการลุยหรือการทำดี คือใจเราอ่ะ มีใจดีๆยิ่งขึ้นเองเราพัฒนาการอยากทำดียิ่งยิ่งขึ้นเองซึ่งแตกต่างครับจากการที่เรา มีใจขุ่นมัวการที่เรามีใจร้ายๆการที่เรามีใจมึนงงนะครับหรือการที่เรางงๆเทียบกับการที่เรามีงานปุ๊บเราอยากทำทันทีการที่เราเดินเราเดินอย่างมีความสุข การที่เราพูดคุยเราพูดคุยให้มันดียิ่งขึ้น แล้ว เราจะรู้ได้เองว่ามันจะมีอะไรต่อไปเราจะเลือกไปต่อได้เองสำหรับคนที่ลองแบบนี้นะครับ จากนั้นครับ มันเหมือนกับผมไม่ได้บอกว่ามันมีแค่ใจดียิ่งขึ้นกับความอยากดียิ่งขึ้นเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นี้นะครับ มันจะมีเรื่องของสติปัญญามันจะมีเรื่องของการรู้มันจะมีคุณสมบัติมันจะมีนิสัยต่างๆเนี่ยพัฒนายิ่งขึ้นแต่มันจะเป็นลักษณะเหมือนการเต็มหลอดครับ มันเหมือนกับพลังสติของเรานี่เต็มหลอด พลังใจที่ดีเนี่ยของเราก็จะเต็มหลอดยิ่งยิ่งขึ้นพลังของการอยากทำดีของเราเนี่ยก็จะเต็มหลอดยิ่งยิ่งขึ้น มันจะเป็นเช่นนั้นครับ อยากให้ญาติเนี่ย ไปลองเกาะ2ตัวนี้ซึ่งผมก็ฝันครับฝันว่าจะสามารถที่จะ ร่วมก้าวร่วมเรียนรู้ของการทำเต็มหลอดของคุณสมบัติดีๆเอาแค่ใจดีกับอยากทำดียิ่งขึ้นเนี่ย ไปด้วยกันก่อนนะครับเราจะเรียนรู้อะไรมากมายดีๆเนี่ยไปด้วยกันครับ ซึ่งมันก็จะเป็นข้อ2ครับมันคือการร่วมข้ามผ่านอุปสรรคบางอย่างครับ ที่เราไม่สามารถที่จะร่วมกันทำดีได้นึกถึงการที่เราครับ ไม่สามารถตัดถนนผ่านที่ดินบางที่ได้ต้องตัดอ้อมไป มันเป็นยังไงบ้างครับ นี่คือการร่วมข้ามอุปสรรคบางอย่างครับอุปสรรคที่เราไม่สามารถที่จะใจดีได้ไม่สามารถที่จะร่วมกันทำดีได้ไม่สามารถอยากทำดีร่วมกันได้ซึ่งคนที่ไปลองทำกันบ้านครับเป็นความฝันอยู่นะครับเราจะทำให้มันเป็นดุจพิธีกรรมครับ พิธีกรรมคืออะไรครับลองนึกถึงศาสนาต่างๆครับแม้แต่อเมริกาครับเวลาที่สำเร็จการศึกษาหรือเวลาที่มีการเปิดการศึกษา เขาก็ทำเป็นดุจพิธีกรรมครับ ขลังครับ ทำแบบขลังเลยครับ ที่อเมริกาก็ทำนะครับพิธีกรรมไม่ใช่เรื่องโบราณครับ การที่เราเดินครับการที่เราจะนอนครับการที่เราจะพูดคุยครับทำให้มันเป็นดุจพิธีกรรมได้นะครับทำให้เป็นสิ่งที่มีคุณค่า มีความศักดิ์สิทธิ์ได้นะครับอยากให้ไปลองทำดูครับ ไม่ได้บอกว่าให้เราติดพิธีกรรมนะครับแต่ การที่เราไปรู้คุณค่าของสิ่งที่เราจะทำของเวลาชีวิตในตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ อยากให้ไปลองครับ สำหรับตัวผมเองนะครับก็เป็นความฝันนี้ครับว่าการที่ญาติเนี่ยไม่ไปลองครับผมก็จะยอมครับไม่ว่าอะไรครับก็จะขอหลบนะครับสำหรับคนที่ยังเกาะติดอยู่การที่ จิตใจยังขุ่นมัวอยู่นะครับการที่เราไม่ได้มุ่งมั่นที่จะอยากทำดีบางครั้งนะครับเราเคยเห็นไหมครับคนที่เกี่ยงงาน คนที่เกี่ยงกันนะครับ อยากจะให้แบบลองนึกดูนะครับ อันนี้ลองไปตอบด้วยตนเองนะครับ แต่ถ้าขอได้นะครับ ผมอยากจะขอร่วมทดลองนะครับ กับคนที่ไปลองมาให้ใจดีแล้วก็การอยากทำดีเนี่ยเต็มหลอด ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลังจากที่ผมลอง1วันผมก็รู้ว่าอ๋อ มันคือคำพูดของพระบาทสมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้าว่า เป็น7ขั้นของการบรรลุธรรม ถ้าใครอยากทำอะไรดีๆได้เนี่ยจะต้องไปเริ่มที่การมีอารมณ์ดีก่อน อารมณ์ดีเสร็จท่านก็จะต่อด้วยรูปนามเกิดดับ ไตรลักษณ์วิราคะ นิโรธ ปฏินิสักขะ นั่นคือคำของธรรมะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็คือการที่เราเนี่ย ไปมีอารมณ์ดี จากนั้นเนี่ยเราฉลาดที่จะทำให้อะไรบางอย่างสำเร็จ ซึ่งมันเป็นเรื่องของเหตุและผลครับ จากนั้นครับเราจะรู้ได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นในเรื่องนั้น ถ้าเรายังใส่ใจต่อนะ เราจะเข้าถึงลึกเกาะได้ เรียนรู้ได้ กับอะไรบางอย่างครับ มันคือการเข้าถึงครับ จากนั้นเราจะรู้ว่าเราควรจะวางอะไร เราจะก้าวข้ามอะไรครับ มันคือการบรรลุถึงครับ ในท้ายที่สุดครับ ในเรื่องนั้นๆครับ การที่เราบรรลุถึงได้ในเรื่องของการ ทำธุรกิจครับ เราก็จะทำธุรกิจได้ประสบความสำเร็จ ได้สบายยิ่งขึ้นนะครับ มันเป็นกฎธรรมชาติ ซึ่งจะเริ่มต้นจากการมีอารมณ์ดีก่อน ทุกวันนี้เนี่ย ผมอยู่ในสังคมครับ ผมจะขออนุญาตครับ มีอารมณ์ดีครับ ก็ฝากให้นำข้อมูลเหล่านี้ครับ ไปคิดนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ไปคิดว่า เราจะยกระดับชีวิตของเราเนี่ย ยกระดับการใช้ชีวิต ยกระดับจิตใจของเราเนี่ย ให้ดียิ่งขึ้นได้ยังไงนะครับ มันคือขั้นตอนง่ายๆของการที่เราไปรู้อะไรบางอย่าง จากนั้นเนี่ย เราตื่นตัวกับมัน จากนั้นเราเริ่มกลับใจครับ การกลับใจเนี่ยเกิดขึ้นได้ตลอด เกิดขึ้นได้เยอะมาก แต่จุดสำคัญของมันก็คือการที่เราเนี่ย ไปกลับตัวได้นานพอนะครับ ทุกวันนี้ผมทำกองทุนครับ เป็นกองทุนรับฟัง ผมก็จะรับฟังว่า คนที่จะมาอาศัยกองทุนรับฟังของผมเนี่ย ได้กลับใจมาแล้วยังไง ได้กลับตัวมานานแล้วเท่าไหร่นะครับสำหรับหลายๆท่านนะครับ ที่ยังจมอยู่กับความอยากจมอยู่ความทุกข์นะครับ อยากให้นึกถึงครับ การที่เรากระโจนเข้าไปในทะเลคลั่งที่มีคลื่นลม ที่มีคลื่นเอาคลื่นแล้วกันนะครับ คลื่นเนี่ยซัดแรงมาก แทบตายนะครับ ถ้าเราจมลงไปครับ แต่สำหรับบางคนนะครับ คลื่นบางระดับเนี่ยเขาชอบมาก เพราะเขาฝึกมาเป็นอย่างดีครับ ฝึกขี่ยอดคลื่นครับ ด้วยเซิร์ฟครับ ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันครับ เราจะทำให้มันเหมือนกับคลื่นลมแห่งชีวิตเนี่ย เราจะทำให้เราอยู่บนยอดคลื่นได้ยังไงนะครับ คลื่นลมแห่งความอยากนะครับ กิเลสตัณหาราคะอุปทานนะครับ เราจะอยู่ โลภโกรธหลงนะครับเงินอำนาจกินกามเกียรติเนี่ย เราจะเติมคำว่าบุญ และปัญญาเข้าไปให้เราสามารถไปยืนอยู่บนยอดคลื่น ได้ยังไงนะครับอยากให้ไปลองนึกดู นะครับ ตรงนี้แหละนะครับลองนึกถึงการที่ทุกวันนี้นะครับเงินเป็นปัจจัยสำคัญมากนึกถึงการที่เราไปดูวิดีโอต่างๆเรามานั่งคุยกัน ว่าเราจะร่วมพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเรายังไงเราจะตั้งสถานีเราจะติดเครื่องยังไงนะครับ ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ร่วมกันเพื่อที่จะทำให้เราอีก2ปี3ปีเนี่ย เงินที่หายาก เป็นการหาเงินได้ง่ายขึ้น อยากฝากพวกเราให้ไปนึกดูครับ คนที่ทำการบ้านส่วนนี้แบบจริงจังเนี่ย ร่วมกันทำอย่างจริงจังนะครับจะเริ่มรู้อะไรบางอย่าง ด้วยตัวเราเองทำการบ้านฟังซ้ำจดนึกจุดสำคัญก็คือลองต่อลองต่อแล้วเลือกบางอย่างมาลุยต่อร่วมลุยให้ดียิ่งขึ้นคนที่ทำแบบนี้ครับ จะได้คำตอบผมอยากให้หยุดวิดีโอนี้ครับ หยุดแล้วไปลองทำด้วยตัวเราเองก่อนนะครับสิ่งที่ผมขอนะครับคนที่เห็นว่าการบอกต่อวิดีโอนี้นะครับจะเป็นบุญนะครับผมอยากให้ไปบอกวิดีโอที่51 54หรือ57ครับผมอยากให้ญาติที่ลองจริงเนี่ย ค่อยมาดูวิดีโอนี้ครับเพราะว่าพูดตรงๆนะครับผมก็ขำน่ะคือ วิดีโอของผมเป็นวิดีโอที่ดูไม่สนุกครับมันไม่เหมือนกับการฟังข่าวสารมันไม่เหมือนกับ วิดีโอเกม ที่แคสเกมหรือวิดีโอฟังเพลงหรือการวิเคราะห์เหตุการณ์บ้านเมืองแต่มันเป็นวิดีโอของการฝึกหัดครับ เพื่อรางวัลชีวิต ของตัวเราเองครับ ก็ อยากให้ญาติเนี่ยคือถามว่า แล้วดามมาได้อย่างนี้ เพราะอะไรพี่ครับเคยมีไหมครับที่คนอธิษฐานว่า ไม่ต้องมีตัวฉันอยู่ก็ได้คือไม่ใช่ซาดิสที่อยากฆ่าตัวตายนะครับ แต่มันเป็นว่าให้ตัวฉันหายไปเลยก็ได้ แต่ขอให้คนเราเนี่ยเริ่มที่จะมาสนใจครับ การลดในสิ่งที่มันไม่ดีบนโลกใบนี้ แล้วการจงใจที่จะพยายามสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้ดียิ่งขึ้น มันคือการอธิษฐานครับ มันคือการตั้งใจครับ การที่ญาติเนี่ยวันหนึ่งครับในชีวิตเนี่ย เราตั้งใจเรามุ่งมั่นที่จะดีให้ได้ ท้ายสุดครับเดี๋ยวญาติก็จะมาเจอ วิดีโอขั้นที่59นี้ ด้วยตัวญาติเองครับอยากให้หยุดวิดีโอนี้ไว้ก่อนเพื่อที่จะยังเหลือความภูมิใจว่า เราจะค้นพบสิ่งที่ดีที่ยอดเยี่ยมได้ยังไงครับหยุดเลยครับพอเดี๋ยวผมจะ อัดหน้าจอต่อไปเลยนะครับก็จะเป็นการคุยการพูดคุยแบบสบายๆนะครับเพราะว่าผมมองว่ามันเป็นมรดกครับการที่ญาติดูมาถึง ส่วนที่2ของวิดีโอนี้เนี่ย ก็จะไปลองทำแล้วจะเกิดสิ่งดีๆขึ้นกับตัวญาติขึ้นมาแบบจริงๆครับพี่ง่ายๆนะครับผมก็เป็นคนที่พูดไม่เก่งนะครับแล้วก็ มันแบบ ผมค้นพบวันนี้ผมก็มาพูดวันนี้เลย นะครับมันเป็นการต่อยอดการค้นพบขึ้นมาเรื่อยๆแล้วการค้นพบนี้นะครับจะเป็นการค้นพบที่ผมทำตลอดไปนะครับแล้วมันจะต่อยอดแบบ พรั่งพรูมันงอกงามพี่มันเหมือนกับเวลาที่มีเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตแรกเกิดขึ้นบนโลกแล้วงอกงามจนกลายเป็นสัตว์ต่างๆมากมายครับใครที่ศึกษาประวัติศาสตร์โลกนะครับประวัติศาสตร์ของการเกิดชีวิตบนโลกเนี่ย ก็จะเข้าใจได้ครับ มันจะงอกงามจากจุดนั้นแหละนะครับหยุดวิดีโอนะครับแล้วไปลองนึกต่อจริงๆแล้วค่อยมาเปิดดูวิดีโอจากจุดนี้จากตรงนี้ครับ สำหรับผมนี่คือจุดเริ่มต้นชีวิตของผมเลยนะครับ จากเดิมที่เป็นคนที่ค้นหาอะไรบางอย่างมาโดยตลอดนะครับคือผมเป็นคนที่ไม่เชื่อว่าเราจะต้องมาหาเงิน หรือเราจะต้องมาแค่เดินตามรอยของพระศาสดานะครับ แต่มันจะต้องมีอะไรทำที่ มันน่าสนใจกว่านั้นนะครับผมก็ค้นหามาตามลำดับ พี่ๆน้องๆครับยังไม่ต้องเชื่อผมครับแต่งานนี้เนี่ยอยากให้ไปลองดูครับการที่คนเราครับเกาะที่คำว่าพึงพอใจที่ความพึงพอใจที่อารมณ์พึงพอใจ จนเกิดพลังและการเรียนรู้อะไรบางอย่างด้วยตนเองนะครับสำหรับผมทุกวันนี้คือการไม่คิดมากครับ แน่นอนครับมันมีอะไรหลายอย่างให้เราทำในชีวิตครับแต่การที่เราตัดใจครับตัดใจคือทำงานตามปกตินะครับแต่เราเติมคำว่าพึงพอใจเข้าไปในงานที่เราทำด้วยนะครับเราใช้ชีวิตไปตามปกติทุกอย่างตามปกติหมดครับ แต่เติมคำว่าพึงพอใจเข้าไปครับ ให้มันเพิ่มพูนขึ้นคนที่ทำเนี่ย จะรู้ได้ด้วยตนเอง จุดแรกก็คือทำให้ได้ก่อน การทำให้ได้ก่อนเนี่ยเราจะได้สัมผัสว่าความพึงพอใจคืออะไรนะครับนึกถึงคนที่คิดมากครับ จากนั้นครับมานั่งครับจะหลับตาก็ได้จะลืมตาก็ได้ครับ เรามาหายใจออกให้หมดปอดครับอาบน้ำอะไรให้เรียบร้อยให้ร่างกายผ่อนคลายครับ แล้วพึงพอใจ กับแค่ลมหายใจของตนเองให้ได้ก่อนหรือ สักแต่ว่าพึงพอใจให้ได้ก่อนอะไรก็โยนไปที่คำว่าพึงพอใจหมดนะครับใครจะด่าจะว่าจะตำหนิยังไงนะครับใครจะบอกว่าวิดีโอต่างๆนี่ไม่ได้ดีนะครับก็ เอาพึงพอใจไว้ก่อน ให้เกิดความรู้สึกครับเพื่อที่เราจะได้สัมผัสมันครับจากนั้นครับข้อ2ครับ ลองพัฒนาความพึงพอใจให้ต่อเนื่องครับแรกๆมันก็ อาจจะได้ไม่ดีเท่าไหร่แต่ต่อไปครับความพึงพอใจจะกระจายไปทั่วร่างเราเคยเป็นไหมครับคนที่แบบเหมือน ถ้าเป็นหมอดูก็จะบอกว่ามีเด็กเกาะปวดคอปวดหลังครับปวดเมื่อยตัวอะไรสารพัด เราลองใส่ใจมันครับทำให้พึงพอใจกับการที่ความปวดเมื่อยเหล่านั้น ความตึงเครียดเหล่านั้นทั้งร่างกายและจิตใจทั้งอารมณ์เนี่ยมันคลายครับลองต่อเนื่องครับวันแรกมันทำไม่ได้หรอกแต่การที่เราวางการคิดมากวางการสงสัยทั้งหมดครับมาสร้างความพึงพอใจให้กับจิตใจให้กับอารมณ์ความรู้สึกให้กับการนึกคิดให้กับตัวร่างกายของเราครับลองไปอาบน้ำพักผ่อนให้เพียงพอครับลองขับถ่ายให้ตรงเวลาครับลองฉลาดนวดไปทั่วตัวครับ ให้เกิดความพึงพอใจจากจุดเล็กๆจากใกล้ตัวของเราครับ ลองทำความสะอาดบ้านให้ติดเป็นนิสัยครับให้ไม่มีฝุ่นในห้องนอนครับให้ความพึงพอใจเนี่ยเกิดขึ้น อย่างต่อเนื่องก่อนจากนั้นครับเราไม่ได้ว่าสักแต่ว่าพึงพอใจครับลองใช้เหตุผลครับลองใช้ปัญญาครับคือพึงพอใจยิ่งขึ้น ด้วยปัญญา ซึ่งทั้งหมดเนี่ยผมคง พูดไม่ได้นะครับเพราะว่ามันคือสิ่งที่ผมอัดวิดีโอไว้หมดแล้ว ตามขั้นต่างๆครับขั้นนี้คือขั้นที่59นะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นด้วยทั้งหมดเกิน100วิดีโอแน่นอนครับ ก็ผมค้นมาทั้งชีวิตอะพูดง่ายๆนะครับ ด้วยปัญญาครับเราจะทำให้เกิดความพึงพอใจที่มันไม่ใช่แค่กับตัวเราแต่มัน กับทั้งปัจจัยภายในและภายนอกมันคือบรรยากาศมันคือทีมที่ พึงพอใจไปด้วยกันซึ่งก็คือข้อ4ครับ การร่วมข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆครับ มันเป็นเหมือนกรรมครับที่มันจะมีเหตุให้เราไม่พึงพอใจ แต่เราคือนายครับ เป็นผู้ชนะครับเพราะเราจงใจที่จะพึงพอใจครับ สำหรับผมครับในอนาคตอันใกล้นี้นะครับผมจะซื้อที่ดินล้อมรั้ว แล้วจะร่วมพัฒนาความพึงพอใจร่วมกับบางคนครับที่จะข้ามผ่านอุปสรรคขวากหนามทั้งหมดครับ แล้วมาร่วมพึงพอใจไปด้วยกันครับซึ่งวิธีการทั้งหมดครับมีบอกไว้หมดแล้วนะครับอยากให้ตอบง่ายๆครับ เราเรียนหนังสือมาเยอะมากเราทำงานมาเยอะมากเราเล่นเกมมาเยอะมากนะครับเราผ่านกิจกรรมต่างๆมาเยอะมากนะครับ มันจะมากไปไหมการที่เราจะแทรกกิจกรรมพึงพอใจเข้ามาในชีวิต ที่เราจะไปแทรกการลองฟังวิดีโอต่างๆนะครับจากนั้นฟังซ้ำครับนึกอะไรบางอย่างจดแล้วออกแบบมาลองด้วยตัวเองครับโดยเกาะที่คำว่าพึงพอใจครับ นี่คือคำตอบครับคนที่ลองแบบนี้นะครับ จะรู้ได้เองครับ ไม่แน่นะครับ อาจจะเหมือนกับมีโชคผ่านเข้ามาในชีวิตมีโอกาสดีๆผ่านเข้ามาในชีวิตอยากให้คว้าไว้ครับ แล้วพัฒนาต่อโดยร่วมเพิ่มพูนความพึงพอใจไปด้วยกันครับ ซึ่งถามว่าผมค้นพบเรื่องนี้มาได้ยังไงครับแน่นอนครับผมค้นคว้ามาโดยตลอด แล้วผม จ้องที่จะช่วยคนกลุ่มหนึ่งครับ ให้สัมผัสการมีเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นกิจกรรมลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ พัฒนาคุณภาพชีวิตขึ้นมาจริงๆโดยผมชวนเขาว่าผมตั้งกองทุนครับกองทุนรับฟังครับอยากให้ไปดูวิดีโอคือคนก็พูดง่ายๆพี่ ทำไปเลยเอาเงินมาก่อนสิ โอ้โหคือพูดอย่างนี้จริงๆนะครับ ผมก็มานั่งนึกทำยังไงนะ ญาติถึงจะหาจุดที่เริ่มได้ง่ายจริงๆนะครับผมก็จะเฉลยว่าผมเฉลยไว้หมดแล้วจนถึงขั้นที่59แต่อยากให้ไปลองดูขั้นอื่นๆมาก่อน ญาติๆครับ ถ้า ใส่ใจนิดนึงก็จะรู้ว่าวิธีการแปลกๆที่ผมพูดไว้ในขั้นที่58มันก็คือคำตอบ ที่จะนำมาใช้ในขั้นนี้ด้วย นะครับวิธีการแปลกๆที่ผมพูดไว้ในส่วนที่1มันก็จะนำมาใช้ในขั้นนี้ด้วยนะครับมันทำไม่ได้หรอกครับถ้าใครย้อนกลับไปดูอีกสัก 4-5 ขั้นหรือ10ขั้นก็จะมีคำว่าทำไม่ได้มันทำไม่ได้ครับ แต่การที่เราไม่คิดมากครับ เราแค่มาลองมันครับมันเหมือนกับ เด็กคนหนึ่งครับซึ่งเขาเกิดในคณะกายกรรม เขาก็จะเล่นกายกรรมได้แบบที่ไม่ต้องคิดมากครับ มันมีอุปสรรคแน่นอนครับ คำว่าพึงพอใจนี้ อยากให้มองว่ามันคือทางลัดครับ มันคือจุดยอดของการค้น ของผมมาตามลำดับที่ผมบอกว่าผมคิด มาอย่างดีนะครับมีปมการคิดนะครับมีหลักการคิด มีหลักการลอง มีหลักการลุยแล้วจะเจอคำตอบที่ใช่ คำตอบที่ใช่ของผมนึกว่าผมเจอในขั้นที่56แต่ความเป็นจริงมันมาเจอในขั้นที่59ครับคือความพึงพอใจแล้วการที่ผมค้นพบคำว่าพึงพอใจแล้วก็แบบ เอามาใช้งานจริงๆเนี่ยเกิดจากการที่ผมช่วยเพื่อนของผมคนนึงครับ เขาทุกข์ใจครับ เขาเข้ามานั่งคุยกับผมธรรมดาคนคนนี้ไม่พูดมากครับ แต่เขาเครียดจริงๆเข้ามาคุยกับผมผมก็พยายามค้นหาการที่ผมพยายามอธิบายเขาอะท้ายที่สุดแล้วนะครับผมก็ค้นพบเรื่องนี้ ด้วยตัวของผมเองครับ อยากให้ ญาติเนี่ย ไปลองดูครับว่าการที่เราอยากจะช่วยใครสักคนจริงๆเนี่ยด้วยความตั้งใจจริงเนี่ยด้วยมองว่าเขาเป็นเพื่อน เขาเป็นญาติของเราจริงๆคือผมทุกวันนี้ไม่สนใจหรอกว่าคนอื่นจะคิดกับผมยังไงแต่ผมบอกว่ายังไงผมก็มองว่าเป็นญาติผมเข้าใจครับว่า เราจะไม่เข้าใจกันหรอก แต่ท้ายสุดแล้วเราก็เป็นญาติกันถามว่าดามจะทำยังไงต่อไปพี่ๆน้องครับผมจะ รวมกลุ่มครับจากนั้นครับจะสร้างแบบอย่างจะสร้างภูมิปัญญาจะสร้างเครื่องมือไปช่วยญาติจริงๆครับ จากตรงนี้แหละ นะครับ ยังไงก็จะช่วยจริงๆแต่สิ่งที่จะไม่ได้นะครับก็คือการที่ญาติเนี่ยมาบอกว่าดามเอาเงินมานะครับ เอาเงินมาเลยดามกองทุนรับฟังมีแล้วถอนออกมาเอามาจะเอาไปลงทุน มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นครับ ท่านจะต้องมาบอกว่าท่านกลับใจมาแล้ว ยังไงบ้าง ท่านกลับตัวมาแล้วกี่วันท่านดีขึ้นแล้วยังไงนะครับซึ่งทั้งหมดมันต้องลงทุนสักบาทไหมครับไม่ต้องลงทุนเลยครับแต่มันอาจจะมีค่าบ้างก็คือต้องมาฟัง กระดาษปากกามันต้องจ่ายอยู่แล้วครับ แต่มัน <laughs> อย่าถือว่านี่เป็นการลงทุนเลยครับ เป็นการซื้อเลยครับ เพราะว่ากระดาษปากกาเนี่ยเราก็มีใช้อยู่แล้วในชีวิตครับ ใช้กระดาษรีไซเคิลก็ได้นะครับ เอามาลองนึกลองจดเพื่อออกแบบ ด้วยตัวเราเองครับ อย่าเพิ่งเชื่อผมครับ ว่าคำว่าพึงพอใจเนี่ย คือ มันแตกหน่อแตกกอไปได้อีกหลายอย่างจริงๆนั่นแหละนะครับ แต่มันเริ่มต้นตรงนี้คือนึกภาพครับ ผมไม่คิดมากครับ มันคือความสุขครับ มันคือการไม่เชื่อครับว่าเราจะต้องเป็นทุกข์อ่ะ คือมันเหมือนกับ พระอริยเจ้าอ่ะ ซึ่งท่านบรรลุแล้วจริงๆอ่ะ คือสมมติว่าขังท่านไว้ในกรงอ่ะ ท่านก็ไม่มองว่ากรงนี้เป็นจุดขังของท่านน่ะ ท่านข้ามพ้นแล้ว เคยได้ยินเรื่องหลวงปู่แหวนไหมครับ ท่านไปปรากฏ ต่อหน้านักบินจนนักบินต้องจอดเครื่องบินแล้วไปไหว้ท่าน ประมาณนั้นนะครับ คือท่านข้ามพ้นแล้ว มันคือ ความรู้สึก มันคืออารมณ์ความรู้สึก ซึ่งมันเหนือขั้น อย่างเช่นคนเนี่ยมีอารมณ์กับการกิน มีอารมณ์กับการร่วมเพศ แต่พระอริยเจ้าเนี่ยมีอารมณ์แห่งความพึงพอใจ มีอารมณ์ความสุข มีความรู้สึกดีอ่ะที่สูงที่ละเอียดลึกซึ้งมากๆอ่ะ การที่เรายกระดับจิตใจอ่ะ ด้วยจุดเริ่มต้นของการพึงพอใจเนี่ย คือเราอย่าไปเชื่อว่าเราจำเป็นต้องเป็นทุกข์อ่ะพูดง่ายๆนะครับผมอธิบายให้เพื่อนผมฟังอย่างนี้ อยากให้พวกเราครับ ถึงตรงนี้นะครับ อยากให้พวกเรามองว่า โอ้โห อยากจะมอบรางวัลนี้เนี่ยให้กับคนไทยทุกคนครับ โดยการบอกวิดีโอขั้นที่ 51 หรือ 28 ก็ได้นะครับ 28 นะครับ 46 51 54 57 บอกต่อไปบ่อยๆครับ เมื่อญาติเนี่ยมาดูวิดีโอนี้ด้วยตนเองนะครับ โอ้โห อะไรจะเกิดขึ้นครับ จะเริ่มมีคนที่ไปลอง จะเริ่มมีคนที่ไม่สนใจเลยนะครับ แต่บางคนในนั้นเนี่ย จะมีคนที่ลอง จะมีคนที่ร่วมกันพัฒนาพลังพึงพอใจ แล้วพลังดีๆเนี่ยจะเกิดตามมา แล้วพลังดีๆเนี่ยจะเกิดสิ่งดีๆทั้งรูปและนามมาครับ เราสามารถสร้างบรรยากาศแห่งการพึงพอใจร่วมกันได้นะครับ คือภูมิปัญญาทุกวันนี้เนี่ยเราแค่หยิบมาใช้ครับ ทุกอย่างมันดีอยู่แล้วนะครับ แต่ไม่อยากให้พวกเรา คือรุ่นต่อๆไปนะครับ ผมไม่อยากให้พวกเรายึดติดอยู่กับภูมิปัญญาเดิมๆครับ เราสามารถที่จะออกแบบและพัฒนาภูมิปัญญาและเครื่องมือใหม่มาได้ครับ อยากให้มองถึง การบรรลุธรรม7ขั้นของพระศาสดาครับ ว่า มันคือคำตอบทั้งหมด มันไม่ใช่แค่คำที่มีความหมายของ7ขั้นแค่นั้น แต่มันคือการลึกซึ้งและการบรรลุยิ่งยิ่งขึ้น มันคือการเข้าถึงมันเหมือนกับคนบางคนครับ รางวัลก็คือการได้กินอาหารดีๆ การได้เล่นเกม บางคนรางวัลก็คือการได้ร่วมรัก หรือการได้ร่วมเพศ บางคนคือการได้ทำบุญกุศล บางคนคือ แค่การ อะไรนะ โยนิโสมนสิการ การวิปัสสนา นั่นคือรางวัลชีวิตแล้ว นะครับ ก็ แตกต่างกันครับ แล้วถามว่าอะไรที่ดีกว่า เราเลือกได้ครับ แต่ผมไม่อยากให้อะไรนะ เป็นการร่วมเพศแบบที่ไปทำร้ายคนอื่น ก็คืออยากให้ ทั้งหมดเนี่ย ไม่เป็นการทำร้ายกันนะครับ จะเลือกตรงไหนเป็นรางวัลก็ได้นะครับอยากให้พวกเราไปลองนึกดูนะครับเราติดอยู่ในบ่วงอะไรบ้างลองนึกดูนะครับกิเลสตัณหาราคะอุปทานโลภโกรธหลงนะครับเงินอำนาจกินกามเกียรติ เราเติมการฉลาดพึงพอใจเนี่ย เข้ามาในชีวิตเนี่ยจะดีไหมครับฝากถามใจท่านดูครับว่านี่คือการทำบุญหรือไม่ครับการที่พวกเราจะไปบอกวิดีโอขั้นที่28 46 51 54 57แล้วให้ญาติ มาเจอสิ่งนี้ด้วยตนเองครับ ทุกวันนี้เนี่ยถามผมผมยอมครับ คนที่บอกว่าจะไม่เริ่มจากการพึงพอใจให้ได้ก่อนแล้วพัฒนาอย่างต่อเนื่องตาม4ข้อตาม4จุดในหน้าจอนี้แหละนะครับยอมครับผมสู้ไม่ได้หรอกครับแต่ขอร้องครับอย่ามายืมเงินผมครับอย่ามาชวนคุยครับเพราะทุกวันนี้ผมก็ไม่ชวนใครคุยมากนะครับ มันภูมิใจไหมล่ะครับที่ นึกถึงการเกิดขึ้นการรุ่งเรืองขึ้นของประเทศสิงคโปร์การเกิดขึ้นการรุ่งเรืองขึ้นหลายๆยุคของประเทศญี่ปุ่นนะครับรุ่งเรืองขึ้นจากนั้นไปทำสงครามแพ้สงครามจากนั้นก็ยังรุ่งเรืองต่อได้อีกนะครับนี่คือญี่ปุ่นครับการรุ่งเรืองขึ้นของประเทศจีนครับอยากให้พวกเราครับไปลองนึกดูครับ ว่า จะภูมิใจแค่ไหนครับที่ประเทศไทยของเราเนี่ย จะรุ่งเรืองขึ้น จากมือของพวกเราครับที่กดส่งต่อวิดีโอตามที่ผมบอกมาครับ ไปทุกๆวันครับกราบครับถ้าเป็นไปได้ครับคนที่มาถึงตรงนี้นะครับอยากให้ตื่นตาตื่นใจครับกับคำนี้ครับ กับคำนี้ที่พ่วงด้วยการปฏิบัติแบบนี้นะครับ โอ้โห ผมก็แค่เรียนรู้และทำอยู่ทุกวันนะครับ จุดหนึ่งที่ผมอยากจะขอก็คือคนใกล้ตัวผมเนี่ยผมจะบอกว่าต้องดูมาถึงตรงนี้ไม่อยากให้หมั่นไส้ผมอ่ะคือบางที มันมีความสุขบางคนนะครับคิดว่าเฮ้ยคนนี้ดีจังเลยเข้าหาง่ายมาขออะไรที่ไม่ควรขอบางคนเนี่ยเกรงใจ ไม่กล้าไปขอคนอื่นแต่กับดามเนี่ยมาขอมาบอกทุกอย่างเพราะเห็นเรามีบุคลิกภาพที่เข้าถึงง่ายแต่จริงๆแล้วเนี่ย การเข้าถึงของผมเนี่ยง่ายยิ่งกว่าก็คือไปดูวิดีโอไปฟังซ้ำไปจดนะครับแล้วมาคุยกับผมว่าไปค้นพบอะไรดีๆแล้วเอาสิ่งที่ค้นพบดีๆเนี่ยมาบอกกันเลยโดยไม่อายไม่กักครับเราไม่ต้องไปดูดวงครับไม่ต้องทายใจกันครับมีอะไรบอกมาตรงๆเลยครับเราติดอยู่ในอะไรบ้างที่ผมบอกไปครับกิเลสตัณหาราคะอุปทานครับเราติดอยู่ในเรื่องของติดกิน ติดกามกามมันมีหลายอย่างนะครับรวมถึงการร่วมเพศด้วยนะครับเราติดกินเราติดกามเราติดการคิดไปเองอุปทานครับ เราติดอยู่ในโลภโกรธหลงนะครับมึนงงนะครับโกรธง่ายนะครับ เราอยากได้อะไรที่มันมากเกินไปนะครับ เราติดอยู่ในเงินอำนาจกินกามเกียรตินะครับ เราติดอยู่ในสิ่งนั้นหรือเปล่านะครับ เราตอบด้วยตัวของเราเองเลยครับแล้วคนที่ถึงบางอ้ออะไรบางอย่างอ๋อด้วยตัวเองครับก็ กราบครับ ขอความกรุณาครับ มาเจอกันครับ ไม่ต้องเจอกับผมนะครับ มาเจอกันครับ เจอกันด้วยอะไรครับ ด้วยการแลกคำตอบที่ดีที่สุด อย่ามาอะไรนะ มาชวนคุย มาชวนนินทา หรือมาขออะไรแปลกๆครับ ไม่ต้องมาขอครับ เรามาเจอกันเลยครับ ผมเนี่ยรวมเงินตั้งกองทุนรับฟังไว้แล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เราสามารถที่จะมาร่วมเริ่มไปด้วยกันครับ ทั้งหมดครับ ข้อมูลทั้งหมดครับ ขอฝากไว้ว่า ทั้งหมดได้บอกไว้ในวิดีโอต่างๆ เรียบร้อยแล้ว คิดดูครับ เราเรียนหนังสือเราทำงานเราใช้ชีวิตมากี่ปีครับ คิดง่ายๆครับ การที่ไปฟังวิดีโอร่วม100วิดีโอด้วยกันครับ ตั้งใจฟังครับ จากนั้นครับ ฟังซ้ำแล้วนึกจดบางอย่างออกมาครับ ตกผลึกด้วยตนเองครับ ผมเองก็ตื่นเต้นดีใจที่เกิดการค้นพบมาตามลำดับ จนถึงสิ่งที่เราจะทำตลอดไปอ่ะ พูดง่ายๆนะครับ ทั้งหมดครับ อยากให้ลองหยุดวิดีโอนี้ไว้นะครับ คือฟังจนจบอะไร แล้วไปนั่งสบายๆครับ ลองนึกถึงการที่เราเคลื่อนไหวร่างกายให้ตัวเองมีความสุขนะครับ อาบน้ำนะครับ แล้วนึกถึงว่าชีวิตของเรามีค่า โอกาสที่เราจะมอบคุณค่าเนี่ยอยู่ในมือเราครับ แค่บอกต่อวิดีโอนี้ไป แค่ไปลองทำให้มันเกิดขึ้นจริงๆ กับตัวเราเอง จากนั้นเนี่ยถามใจตัวเราเองเลยครับว่า เราจะไปต่อยังไง เราจะทำยังไงต่อ ขอบพระคุณจริงๆนะครับ